สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้รู้สึกว่าเป็นเช้าที่วันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดกำลังถล่มทลายประเทศไทยนะครับ เช้านี้ผมจะพามาแนะนำให้รู้จักรถโฟล์คลิฟต์นะฮะ เป็นรุ่น 7 Toyota เบนซินนะฮะ คันนี้ขนาดยกได้2ตัน2ตัน20 20ก็คือ20นี่คือ20 2ตันนะฮะ เรามารู้จักที่ nameplate กันก่อนเลยนะฮะที่ nameplate กันก่อนเลยนะครับ 7FGL 20นะฮะ 7FGL 25 16448 25 20นี่คือต้องดูเพจบนนะครับเพจบนนี่คือเพจตัวรถมันเลยเพจล่างนี่ก็ทำมาเผื่อไว้นะครับ ขนาด น้ำหนักตัวรถรวมแล้ว 3,520 กิโลกรัมความสูงเสา3 เมตรนะครับ อันนี้ load capacity อันนี้ขนาดล้อหน้า712เป็นยางตัน600-9ยางตันนะฮะปีผลิต 2505 นะครับ2005นะครับไม่ใช่2พุทธศักราชอันนี้ปีคริสตศักราชนะครับเดือน5นะครับ อันนี้ load capacity ที่ความสูง3 เมตร งายาวไม่เกิน1 เมตร50 500 มิล มันจะยกได้เต็มที่ที่ปลอดภัยนะวิ่งไปเรื่อยเหยียบไม่มิดด้ามเนี่ย ยกได้แค่1ตัน850นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ นะครับเรามารู้จักชื่ออุปกรณ์หน้าที่อุปกรณ์ หน้าที่การทำงานของอุปกรณ์การดูแลบำรุงรักษา การตรวจเช็คเบื้องต้น การตรวจเช็คก่อนใช้และหลังใช้นะครับขออนุญาตใช้ภาษาทิกอีกเช่นเคยนะครับ เหตุผลที่ว่าใช้ภาษาทิกคือโดยรวมแล้วเนี่ยตัวเฉลี่ยนะที่ผมเก็บข้อมูลมาเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่นะฮะผมได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆทางภาคใต้เยอะ นะ 50% เราขายให้พี่ๆทางภาคใต้นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เรานะครับ ซึ่งพี่ๆภาคใต้นะฮะ เดิมอยู่ภาคใต้ตอนนี้ก็นะฮะร้านยางก็ไปอยู่เชียงรายร้านยางก็ไปอยู่สกลร้านยางก็ไปอยู่พิษณุโลก ชาตการ อะไรต่างๆประมาณนี้ นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆนะครับตัวแรกที่ปามารู้จักคือมือจับขึ้นลงเช่นเคยนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกที่เราจะสัมผัสเมื่อเรา ได้รถจากผมไปแล้วเนี่ย <coughs> ตัวแรกเลยก็คือมือจับขึ้นลงขึ้นจงทางฝั่งซ้ายนะครับ ต่อไปก็สวิตช์กุญแจนะครับ ตำแหน่งแรกปิดนะตำแหน่ง2 on นะ ตำแหน่งที่3ก็สตาร์ทนะ สตาร์ทเสร็จก็บิดมือปล่อยมือกลับมันก็จะกลับแบบ รถยนต์นะฮะ เปิด on ไฟโชว์หน้าปัดจะขึ้นนะครับ ตัวแรกคือตัววัดแรงดันน้ำมันเครื่องตัวที่2คือตัวเตือนกรองอากาศตันนะครับตัวที่3คือตัวเตือนแบตเตอรี่เสียนะครับหรือไดชาร์จเสีย ตัวที่4 SAS SAT นะครับ SAS SAT คือ เตือนรถไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้สมดุลนะครับไม่ได้สมดุลตัวที่5ก็เช่นกันครับรถไม่ได้สมดุล ตัวนี้จะมีตัวปรับการหลังปรับล้อหลังให้อัตโนมัตินะครับอัตโนมัติเลยตึ้งตึ้งเป็นไฟฟ้านะครับวิ่งไปดังโป๊ะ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 ประมาณนี้เหมือนจุดประทัดน้อยๆไว้ข้างหลังรถเราอย่าไปตกใจ มันถีบการหลังเพื่อปรับสมดุลเวลาเรายกเสาแล้วเสารางเลื่อนตัวไหนพ้น limit สวิตช์ตัวนี้นะครับมันจะจับเซ็นเซอร์เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเกวัด เชื้อเพลิงตัวน้อยตัวขวางซ้ายนี่เชื้อเพลิงน้อยตัวขวางขวาก็เชื้อเพลิงเยอะเชื้อเพลิงเยอะเนาะเต็มเต็มปิ๊บประมาณนี้สัญลักษณ์รูปถังน้ำมันนะ ชั่วโมงการทำงาน 5,303 ชั่วโมง 2 นาทีนะมีรูปนาฬิกาทรายอียิปต์โบราณกับพริบ เกความร้อนซ้ายสุดคือเกความร้อนน้อยขวาสุดความร้อนเยอะนะฮะขีดแดงนี้อันตรายเกินขีดกลางนะฮะ ตรวจดูระดับน้ำตรวจดูความตึงสายพานส่วนใหญ่จะเกิดจากน้ำขาดนะฮะเท่าที่ผมขายมาทำมาเนี่ยนะครับความร้อนขึ้นเนี่ย สายพานขาดสายพานหย่อนนะฮะ สายพานหย่อนสายพานตกร่อง บางทีมันจะริบมันไม่หมุนนะเครื่องหมุนแต่สายพานไม่ดึงปั๊มน้ำอารมณ์ประมาณนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่ประมาณเที่ยงนะไม่เกินนั้นนะครับ เมื่อติดเครื่องยนต์ ทุกอย่างต้องดับนะครับทุกอย่างต้องดับหมดเลยจะเหลือทำงานแค่3อย่างคือชั่วโมงการทำงานชั่วโมง เชื้อเพลิง <laughs> ไปแล้วเพี้ยนเชื้อเพลิงชั่วโมงการทำงานแล้วก็เกความร้อนนะครับ3อย่างนี้จะทำงาน นะครับ ตัวต่อไปที่จะพามารู้จักก็คือ การปรับคอพวงมาลัยนะฮะกดตัวนี้พร้อมยกฝากระโปรงนะฝากระโปรงจะยกขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเลยเช่นเคยครับเจ้านี้เป็นพระเอกคนเดียว ยกได้เลย ปุ่มนี้คือปุ่มกดพุทแล้วก็ปิดฝาโปรงกลับมานะครับ ต่อไปเราเปิดอนุญาตเปิดแผ่นพักเท้านะครับ แป้นก็จะมี3อย่างก็คือ3แป้นเหมือน standard ทั่วไปแป้นนี้จะตัดคลัตช์นะครับตัดต้องคลัตช์เบรกกันเร่งนะครับ คลัตช์เบรกกันเร่ง การดึงเบรกมือ ดึงมากดตุ่มกลางเพื่อปลดกลับนะครับกดตุ่มกลางเพื่อปลดกลับอันนี้ที่เติมน้ำมันเบรกนะที่เติมน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกจะแยกไปใช้ทั้งคลัตช์ทั้งเบรกนะเติมที่เดียวแต่แยกโต้ไปใช้งานทั้งสองที่ เดี๋ยวเราจะทำสติ๊กเกอร์มาแปะครับเพื่อลูกค้าไกลๆเนี่ยช่วงหลังเนี่ยโควิดเนี่ยเหนื่อยเลยอธิบายไม่ได้ เพราะไม่ได้ใกล้ชิดกันมากลูกค้ายืนฝั่งหนึ่งลูกค้าอยู่ฝั่งนี้มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างตอนเราชี้นะฮะอันนี้มีสัญลักษณ์ดีหน่อยอันนี้เดี๋ยวผมจะทำสติ๊กเกอร์ปิดเลยที่เติมน้ำมันเบรกที่เติมน้ำมันเครื่องที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกที่เติมน้ำมัน เกียร์เฟืองท้ายแต่ผมจะแปะสติ๊กเกอร์เล็กๆไว้เป็นวงกลมๆนะฮะให้สะดวกแก่ผู้ใช้งานนะครับ ต่อไปที่วัดน้ำมันเครื่องนะฮะ เติมแค่ขีดบนนะครับใช้เบอร์40ของเบนซินนะฮะถ้าดีกว่านี้ก็คือมันจะเปลี่ยนถ่ายที่มากขึ้นอายุการใช้งานจะมากขึ้นที่วัดน้ำมันเครื่องที่เติมน้ำมันเครื่องนะฮะ ที่เติมน้ำมันเครื่องใช้เบอร์40เปลี่ยนถ่ายทุกๆ500ชั่วโมง กรองน้ำมันเครื่องนะฮะใช้ของ5K ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 5K นะครับเครื่องยนต์ 5K ของ Toyota ที่วัดน้ำมันเกียร์นะฮะ เบอร์90เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 1,200 ชั่วโมงจุกนี้ไว้ดึงดูชิ้นส่วนภายในของเกียร์นะครับ ก้านกันเข้าเกียร์นะฮะก้านกันเข้าเกียร์มีจุดหมุนหล่อลื่นด้วยการหยอดน้ำมัน นะครับ ดูของเหลวก่อนดูของเหลวก่อนอันนั้นจะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับงัดออกมานะงัดยางออกมา โอ้โห เนี่ยจกไปเจอน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ใช้เบอร์90นะเบอร์90ปิดกลับไปนะครับ น้ำมันไฮดรอลิก เบอร์68นะครับอันนี้ไม่มีจุกไม่มีเกลียวใช้จุก เดี๋ยวดึง เดี๋ยวนะครับ ดึงหนักเดี๋ยวมือมางัดชนเหล็ก เติมแค่เลข3อันนี้เสา3 เมตร 50ก็เติมที่3 ถึง 4นะครับ EZ ฝั่ง Z เราดูฝั่งเตี้ยนะครับเป็นฝั่งเลข2นะฮะ ฝั่งเตี้ย Z นี่คือเครื่องยนต์นะครับ เตี้ยเติมแค่เลข3 ถึง 4นะฮะ กรองอากาศนะครับกรองอากาศ คาร์บูเรเตอร์นะฮะคาร์บูเรเตอร์นี่จะมีไฟมาเลี้ยงเหมือนกันครับเปิดซื้อกุญแจตำแหน่งแรกจะดังติ๊กเหมือนกันนะครับ ได้ยินไหมฮะเช้ามาสังเกตเลยเปิดมาต้องดังติ๊กนะครับ ถ้าไม่ติ๊กนี่มันไม่มีไฟมาเลี้ยงมันไม่เปิดน้ำมันเข้าระบบ นะครับมีไฟติ๊กสองที่ที่นี้กับที่นี้นะครับที่จานจ่ายกับที่คาร์บูเรเตอร์ ไดชาร์จ <coughs> มอเตอร์สตาร์ท นะครับปั๊มไฮดรอลิก ท่อยางบนท่อยางล่างใบพัดลมสายพาน กระปุกพักน้ำหม้อน้ำปั๊ม AC ปั๊มติ๊กนะครับกองเบนซินถังเบนซิน นะรีเลย์กองฟิว <coughs> ไปกันเร็วๆเลยครับ ล้อหลังล้อหน้า นะฮะ กันเข้าเกียร์กองกลางว่าง ปักเดินหน้าคือ กองกลางว่างปักเดินหน้าคือเกียร์หนึ่งนะฮะอันนี้เดินหน้ากองกลางว่างดึงถอยหลังคือถอยหลังถอยหลังมีออดนะครับ เกียร์ไม่ว่างสตาร์ทได้ไหม รุ่นนี้ไม่มีสวิตช์เกียร์ที่นี้นะครับมันสตาร์ทได้นะฮะ กดเกียร์ว่างก่อนก็สตาร์ทนะครับ การโยกก็คือดึงขึ้นก็ยกนะฮะ รุ่นนี้ไม่มีสวิตช์ใต้เบาะนะครับสามารถยกได้เลยนะฮะ7ต้นๆจะเป็นอย่างนี้7ปลายๆจะเหมือนรุ่น8มีสวิตช์ใต้เบาะอันที่2คือผลักคว่ำหงายนะครับผลักคว่ำหงาย นะครับช้าเร็วขึ้นอยู่กับเราเร่งเครื่องนะเราเร็วขึ้นอยู่กับเร่งเครื่อง ต่อไปที่คอพวงมาลัยผมพูดไปครบนะอันนี้เป็นสวิตช์ไฟหรี่ไฟหน้านะครับ แต่มือหมุนพวงมาลัยนะตรงกลางคือปุ่มกดแต่นะครับ หัวอัดจาระบีหัวอัดจาระบีที่มีตรงนี้ด้วยนะครับ เช่นเคยครับ <coughs> รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะจะมีก้านเลี้ยวก้างท้ายจะเป็นไฮดรอลิก นะไฮดรอลิกมีหัวอัดจาระบี1 2 1 2 3 4 3 3และ4 5 5บวกอีก3ก็เป็น8ข้างหลัง8 9 10 11 12 13 14 14 จุด 4 จุด เสาหล่อลื่นด้วยจาระบีโซ่ทาน้ำมัน แบบหนืดนะน้ำมันเฟืองท้ายเบอร์90ก็ได้นะครับ ก็ได้ นะฮะไฟหน้า พอพักกรองอากาศไปดูดขี้ฝุ่นเยอะๆมันจะวนก่อนแล้วก็เข้าเครื่องเข้ากรองอากาศนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะฮะ รถพวกนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ ก็ดีของรถรุ่นนี้นะฮะก็คือชิ้นส่วนมันจะเป็นพลาสติกรูปโฉมใช้ได้โฉบเฉี่ยว เหมาะแก่การใช้งานนะครับเหมาะแก่การใช้งานเป็นที่นิยมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมเป็นรุ่น7เป็นรุ่น7นะครับ แบตเตอรี่ ก็12 โวลต์ขั้ว L นะฮะขั้ว L R มันจะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ข้างในก็ L นะครับ ที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิง นะ ที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงตรงอื่นนะมีอะไรอยากแนะนำอีก ก็ ถ้าคลิปที่ผ่านๆมาคือผมจะพูดถึงการใช้งานการดูแลรักษาการบำรุงรักษาทั่วๆไป ก่อนและหลังการใช้งานก็ขออนุญาตกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะครับพูดบ่อยๆก็เดี๋ยวพี่ๆก็จะเบื่อผมซะก่อนนะฮะ ก็ดีคือ ต้นนะฮะเป็นที่นิยมแพร่หลายก็เสียมีไหมมีรุ่นนี้ เสื้อเกียร์พวกนี้จะเป็นอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมระยะยาวมันมีอาจจะมีเสียงมันไม่เก็บเสียงเพราะมันบางมันเบามันทำมาเพื่อความโฉบเฉี่ยวใจได้แล้วก็พวกนี้มันจะเป็นมีเนียมต้องมันตรวจเช็ค รอยรั่วซึมนะฮะแล้วก็ต้องใส่น้ำยาไม่งั้นพวกก้าบสนิมเนี่ยมันจะกัดเสื้อปีเนียม นะครับเสื้อปีเนียม ทีนี้ปามา แนะนำพี่ๆนะตอนเช้าๆติดเครื่องยนต์เนี่ย เหมือนกันครับที่ผมเคยทำคลิปไว้มันจะมีไฟมาโดดที่หัวเตียนนะฮะ เนี่ยฮะ มันจะมีไฟมาโดดเหมือนกันนะฮะ ถ้าไม่โดดมันก็ไม่ติดนะครับต้องมีไฟมาเลี้ยงที่หัวเทียนนะครับสองกับไฟมาเลี้ยงที่คาร์บูเรเตอร์ระบบมันถึงจะทำงานมันจะต่างจากเครื่องยนต์ดีเซลคือดีเซลเนี่ย มันมีโซน่า ไปเลี้ยงมันไม่ต้องมีตรงนี้มันมีหัวฉีดอัดเลย ใช้ความร้อนจากการอัดอากาศเนี่ยมันจุดระเบิดได้เลยนะข้อเสียข้อดีของดีเซลข้อเสียของเบนซินก็คือมันจะต้องมีนี่นะครับมันจะต้องมีไฟนะฮะ ไฟตรงนี้ก็ห้ามเปียกน้ำเหมือนที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้คือเปียกเนี่ยไฟมันไม่กระโดดตรงนี้แล้วมันไปกระโดดตรงอื่นมันก็ทำให้เครื่องยนต์เราไม่ติดนะครับเครื่องยนต์เราไม่ติด โอเคนะครับ พาพี่ๆมา10 กว่านาทีนะฮะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สงสัย สอบถามได้เรามีข้อมูล เรามีตำรับตำราให้ข้อมูลได้นะครับไม่หวงวิชาพูดไงว่าร้านเราไม่หวงวิชาคือซื้อไปดูแล เป็นรถก็ทนเราก็ได้ชื่อเสียง ซื้อไปไม่ค่อยเข้าใจคนอธิบายไม่ค่อยเข้าใจรู้มั่งไม่รู้มั่งใช้แบบงูงูปลาปลารถปังรถปังก็โทษรถโทษรถเสร็จก็โทษคนก็โทษคนคนก็คือคนขายคนขายก็เสียยี่ห้อเปล่าๆครับ คือเราพยายามทำคลิปเพื่ออธิบายให้พี่ๆเข้าใจนะครับเรามีตำรับตำราหลายหลายหลายตัวอยู่นะฮะ ถ้าอนาคต สงสัยก็สอบถามได้ทั้งดีเซลเบนซินไฟฟ้าแบตเตอรี่นะฮะ ข้อมูลต่างๆข้อมูลการซ่อมพวกนี้เราพอมีข้อมูล นะแบ่งปันกันได้โค้ดรหัสต่างๆของโตโยต้าของโคมัสุ อันนี้สมัยอยู่ห้างครับเก็บไว้ พวกนี้เก็บไว้ยันลูกยันหลานยันตายเลยไม่ต้องกลัว พวกวิชาความรู้นี้มันจะอยู่คู่กับโลกครับพูดง่ายๆรถต่อให้เปลี่ยนไปอย่างไรหลักการทำงานเดียวกัน ต่างกันตรงนี้มันง่ายครับมันมีรหัสบอกเราด้วยนะฮะ ขึ้นมาที่หน้าปัดเลยรุ่นใหม่ๆเนี่ยเด็กๆเลยเปิดหนังสือตำราจ้องตามจุดเลยไอ้ชี้ไปที่หนึ่งก็ดูที่เลขหนึ่งเอาลองเปลี่ยนดูที่เอาหนึ่งหายไม่หายก็ไปเรื่อยๆไปตามสเต็ป นะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ มีอะไรสงสัย สอบถามได้เบอร์โทรเราอยู่ข้างรถนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ